นิทานเรื่อง ตำนานเพชรกล้าหาญ ณ ดินแดนอันไกลโพ้น รายล้อมไปด้วยภูเขาสูงชันและป่าทึบ มีหมู่บ้านเล็กๆ ผู้คนในหมู่บ้านนี้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ทว่า วันหนึ่ง หายนะก็มาเยือน เหล่าร้ายจากดินแดนเงามืด บุกเข้าโจมตีหมู่บ้าน ขโมยสมบัติล้ำค่า เผาบ้านเรือน ผู้คนต่างหวาดกลัว หลบหนีเอาชีวิตรอด เด็กหญิงคนหนึ่ง นามว่า ลิลลี่ เธอไม่ยอมแพ้ต่อความโหดร้าย เธอตัดสินใจ ออกเดินทางตามหาเพชรกล้าหาญ ของวิเศษที่เชื่อกันว่า มีพลังปราบเหล่าร้ายได้ ลิลลี่ต้องเผชิญอุปสรรคมากมายระหว่างทาง เธอต้องปีนข้ามภูเขาสูง ลุยข้ามป่ารกทึบ เผชิญกับสัตว์ร้าย และต่อสู้กับเหล่าสมุนปีศาจ ด้วยความกล้าหาญและสติปัญญา เธอเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นทีละอย่าง ในที่สุด ลิลลี่ก็มาถึงถ้ำลึกลับ สถานที่ที่ซ่อนเพชรกล้าหาญ ภายในถ้ำเต็มไปด้วยกับดักอันตราย ลิลลี่ใช้ความเฉลียวฉลาด หลบหลีกกับดักเหล่านั้น ท้ายที่สุด เธอก็พบกับเพชรกล้าหาญที่เปล่งประกายงดงามเหลือเกิน เมื่อลิลลี่สัมผัสเพชร พลังอันมหาศาลก็หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอ เธอรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ ลิลลี่รีบกลับไปยังหมู่บ้าน เพื่อต่อสู้กับเหล่าร้าย แต่การต่อสู้นั้นดุเดือด ลิลลี่ใช้พลังจากเพชรกล้าหาญต่อสู้กับเหล่าร้ายอย่างกล้าหาญ ในที่สุด เธอก็เอาชนะเหล่าร้าย และขับไล่พวกมันออกจากหมู่บ้านได้สำเร็จ ผู้คนในหมู่บ้านต่างก็ดีใจและยกย่องลิลลี่ ว่าเธอเป็นวีรสตรี คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความกล้าหาญ ลิลลี่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ เธอไม่ยอมแพ้ต่อความโหดร้าย พร้อมทั้งลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้าน สติปัญญา ลิลลี่ใช้สติปัญญาเอาชนะอุปสรรคและกับดักต่างๆ ในการเดินทางได้สำเร็จ ความสามัคคี ผู้คนในหมู่บ้านช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทำให้สามารถเอาชนะเหล่าร้ายได้สำเร็จ